ทำอะไรกันอยู่ครับ ทำอะไรกันอยู่ครับ
มาเป็นหัวใจแล้วก็ชีสอยู่ตรงกลาง
เพื่อนๆช่วยบอก เพื่อนๆช่วยบอกอะไรกับชีสหน่อยครับว่า จากนี้ชีสต้องทำอะไรยังไงบ้าง
มาเร็วหัวใจมาเร็วหัวใจนี่ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอ
วิดีโอ
อ้าว
หัวใจหัวใจ
เขาเป็นถ่ายวิดีโออยู่ไม่ใช่หรอ
ถ่ายวิดีโออยู่
นี่ไง
ก็อยากจะบอกชีว่าไปอยู่ที่โน่นอ่ะหัดกินอะไรให้มันมากขึ้นบ้าง
ชีส
แล้วก็กลับมาก็หัดมีติดไม้ติดมือกลับมาบ้าง
ไอเนี่ยแหละคือตรงที่ไป โอ้
แล้วก็ขอให้มีความสุขสนุกกับการใช้ชีวิต ที่ต่างแดน
นะแล้วเอื้อมหวังอะไรกับชีสบ้างฮะ
ก็ของฝากไม่ใช่ของฝากซื้อ เป็นพวกเครื่องสำอางแล้วก็ผู้ชาย
อ๋อ แล้วอ้อมมาครับอ้อมมาอ้อม
แล้วเพชรอะ
ไม่ร้อน
หวังอะไรกับการเดินทางของชีสครั้งนี้บ้างครับ
ก็หวังว่าชีสมันจะโตขึ้นอ่ะ
อะไรโตครับ ระบุได้ครับ
ทุกอย่าง
physical หรือว่า
ทุกอย่างทั้ง physical และ mentally
mentally นะครับ
mentally เขาไม่โตจากไหนหรอตัวเอง การทางสมอง ดูจากน้ำเสียงที่พูดก็รู้แล้วว่า mentally มันยังไม่โต
กิฟครับ
โอ๊ยเริ่มเบลอคิดตายซะเลย
คาดหวังอะไรกับที่ชีจะได้ในครั้งนี้ครับ
อย่าเลือกกินมาก
อย่าเล็ก
อยากให้กินอะไรได้เยอะขึ้น
หวังว่าชีจะกินได้ทุกอย่างใช่ไหม
ทุกวันนี้
ผู้ชายก็กินซะบ้างอะไรอย่างนี้
ผู้ชายกินดิบๆเลยนะไม่ต้อง
ไม่จริงๆเขาแอบ
จริงเขาแอบกินโดยที่เราไม่รู้
เขาแอบกินใช่ไหม
ใช่
สัญชาติไหนเนี่ย
เขาเป็นปอบเหรอแอบกินโดยที่เราไม่รู้ตัว
ขอสวิตเซอร์แลนด์หล่อๆทุกคนแล้วกันค่ะ
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์เลยเหรอสวิตเลยเหรอ
โอ้ยสมพรสมพร
ซานตาคลอส
มันไม่พูดภาษาอังกฤษกันนะเว้ยสวิตอะ เรายอมเรียนภาษาเขา
อ่ะสุดท้ายก็ทุกคนบอกให้ชี้โชคดีหน่อยครับพร้อมกันครับ1 2 3
โชคดีนะคะ
ขอบคุณครับ
อุ๊ยเราเหมือนอยู่สุวรรณภูมิเลยจริงๆยังไม่ใช่
ไม่ใช่ครับที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่ที่เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์
โอเคครับ
แล้วก็ยังไม่ได้เดินทางวันนี้ด้วย
อ้าวเราเดินทางเมื่อไหร่ครับ
28
อ๋อ
แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่8 ปะ8อ่ะ
เดินทางไปไงฮะ
แล้วเราจะ bye bye กันทำไมเนี่ยเมื่อกี้
เดินทางรถเมล์สายอะไรครับ
ปอสายอะไร
กรุงเทพ LA
101
นครชัยแอร์
ปอไฟไหนปอไฟไหนชนะอะไร
ชนะแอร์ไลน์ที่ตกบ่อยที่สุดในโลกอะนะ เอาฉันพูดเรื่องจริงมันถูกที่สุดตอนนั้นฉันก็ไปชนะแอร์ไลน์มันถูกที่สุด
มันไม่ไปคาที่แปซิฟิก
คาที่แปซิฟิก
คาเท่ค่ะเพื่อน แล้วเพชรอยากจะพูดอะไรกับชีสคะ
ไม่พูดครับ เบื่อครับ
มาแต่เสียงเลยเนี่ย
ไอเพชร มาจะเสียงอย่างเดียวเลย
ไหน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  ไหนไหนหน้าหน้าหน้า
ก็อายุวันโน สุขัง
เฮ้ยผิดศาสนา
พลัง ไม่เป็นไรภาษาไทย <laughs> ฮะอ๋อ
ภาษาบาลี
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง มีจิตใจที่ดี หน้าตาผ่องใส เล็บสวย เล็บงาม มือสวย มืองาม
เอ๊ะ
สุกรและสุนัข
ที่เขาไม่เป็นอยู่เหรอ เขาเหมือนเขาเคยเป็นมัคคุเทศก์อยู่แถววัดกระทุ่มเสือปลาหรือเปล่าคะ
เป็นสุ
ขอให้
ทำไมพอมาเป็นโหมดวิดีโอแล้วหน้าดำกันหมดเลยอะ
มาดำใช่ไหมรับแดดก่อน
เอาจริงเอาจังเลยเนี่ย ประโยคเนี้ย
ขอให้เจอคู่ครองที่เหมาะสมไม่ว่าเอเชียนิกรอยหรือว่าคอเคซอย ยังไงก็ขอให้เธอรับได้
ชีสล่ะ ชีสล่ะอยากได้สัญชาติอะไร
มองโกลอยมองโกลอย
European แหละครับ แถวไหน
European ค่ะยูโรบอย
สแกนดิเนเวียนหรือเปล่า
European ค่ะ
ตาสีฟ้าผมสีทอง
อารยัน
หูตกหางดาบ
พอเหอะ
ขอจบรายงานเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบายครับ
bye bye pause อย่างไร อ๋อ